แล้วก็คือหนึ่งสินค้าตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
Gillette London Bridge สีส้ม
สีส้มอ๋อจำง่ายๆคือสีส้มนะครับ
จากอเมริกาจำง่ายๆเลยครับ
ครับ
คุณภาพอันดับหนึ่ง
คุณภาพดีมากเลยเพราะว่าวัสดุที่เขาทำอ่ะ
ครับ
ใช้วัสดุที่เคลือบอย่างดีเลยนะครับผม
เขาเรียกเขาเรียกว่าเคลือบมาแล้วไม่มีการขึ้นสนิมไม่มี
ครับ
อ่า ไอ้ส่วนที่จะ
แล้วราคาร้อยใบนะครับร้อยใบ
ราคานี่คือ หนึ่งร้อยใบ
ร้อยสามสิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาทไม่แพงนะครับผมไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ
ไม่แพงครับ
ตะอ่อนตัง เฮ้ยคอยมาแต่ฉันบ่ายๆนั่งกินมาตัด
ครับ ลูกค้าจะเอาทรงอะไรครับ
ต้องการทรงอะไรอย่างเงี้ย
บอก
เลือกเลือกเอาตามตามใจช่าง
ตามใจ
ตามตามใจช่างโปรแกรมไว้แล้ว
โปรแกรมไว้แล้วใช่ไหมว่าหัว
โปรแกรมไว้เป็นปีสองปีแล้ว
อ่าทรงหัวแบบนี้เราจะทำทรงอะไรช่างใหญ่ทรงอะไรถึงจะหล่อ
อืมหัวฟูฟู
อย่างนี้เขาเรียกว่า
อืม
เดี๋ยวพอจับดูลักษณะหัวเสร็จปั๊บ
อืม
เขาเรียกว่าเปิดข้าง
เปิดข้างเนาะ
หัวเห็ดอ่าเปิดข้างหัวเห็ด
อืม อ่าจะได้ดูดีเนาะ
หรือว่าเปิดข้างวินเทจอย่างนี้ก็ได้
หัวเห็ดเห็ดอะไรครับ
อ่าจะได้ดูดี
อ้าวมีสองอย่าง
อืมเห็ด
เห็ดกระถินพิมานหรือเปล่า
หนึ่ง เห็ดพิมานหรือเห็ดลิ้นจืออะไรก็ว่ากันไป
คือไงเออ
ดูนะฮะการคลุมผ้า ขวาทับซ้าย นี่เธอใช้กิ๊บหนีบการคลุมผ้าเนี่ยดูนะจะคลุมให้ดูหนึ่งเอาผ้าคลุมหนึ่งห้ามยกข้ามหัว
อ่าครับ
สองให้ยื่นผ้ามาทั้งข้าง
ครับ
ถ้าไปยกข้ามหัวแขกถือว่าไม่ให้เกียรติเขา
ครับ
สองนำผ้ามาคลุมเข้าที่คอเสร็จแล้วเอาขวาทับซ้าย
อืม ขวาต้องทับซ้ายนะครับ
มือซ้ายนี่แย่มาทางขวาแล้วมือขวาจะทับมือซ้ายแล้วใช้กิ๊บหนีบ
โอเค ครับ ใช้เวลากี่นาทีนะครับเนี่ยตัดตั้งแต่เริ่มต้น
วันนี้ผมจะตัดประมาณ ยี่สิบนาทีเสร็จ
ยี่สิบนาทีนะใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะยี่สิบนาที
เพราะมันเป็นเพราะมันเป็นแขกผู้ใหญ่แขกผู้ใหญ่ต้องโกนหนวดด้วยยี่สิบนาทีต้องโกนหนวดด้วย
แขกผู้ใหญ่นะ โอเค โอเค
ถ้าตัดสิบห้านาทีไม่โกนหนวด
ปกติอยู่ที่สิบห้านาที
ไม่โกนหนวด
โอเค
โอเคครับทีนี้ก็ใช้เบอร์สอง
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ครับ
รู้เรื่อง
ใช้เบอร์สองยังไม่พอใจเอาวิธีใหม่เทคนิคใหม่ๆ
ใส่เบอร์สอง
หนึ่ง ยางที่เขารัดผมเนี่ยใช้
โอเคใช้ยางเป็นประโยชน์นะครับ
ใช้แทนกิ๊บได้อืม
ใช้เป็นประโยชน์
ใช้แทนกิ๊บได้ปึ๊บ
อ่านี่คือหลักการแรกเลยนะครับอันนี้ทรงผู้ใหญ่นะครับเป็นทรงผู้ใหญ่
ปึ๊บ ทรงผู้ใหญ่ แล้วก็เอายางยางเส้นนี้แหละรัด
เป็น เป็นรองทรงหนา
ลองทรงหนาวินเทจหัวเห็ด
วินเทจ หัวเห็ดอ่าต้องมีหัวเห็ดด้วยนะครับ
อ่า นี่ นิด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 
ต้องมีหัวเห็ดด้วย
เดี๋ยวดูนะ เอายางรัดเสร็จ
คือจัดเป็นหัวจุก
เบอร์สองสวมฟัน
อ่าเบอร์สองสวมเลยนะครับ
หายแล้วครับมันไม่ใช่หัวเราด่างก็ช่างมันเออ
อ่า ใช่ นี่แหละครับ
เราทดลองทำดู
ใช้เบอร์สองนี่ไถเลยนะไม่มีการ
หายเลยครับแต่แต่ผมได้
ไม่มีการเงยขึ้นใช่ไหมเรื่องเงยขึ้นไหมไอหัวของปัตเตอร์เลียน
เอาเอาเสมอเสมอเงยขึ้นนิดนึง
เสมออ่าต้องเงยขึ้นนิดนึงอันนี้เงยขึ้นนิดนึง
เอ่อโดยที่ใช้เบอร์สองตัดเสร็จแล้วเราก็บอกว่าผมด้านบนนี้เรารวบไว้แล้ว
ครับ
แทนใช้กิ๊บ
อันนั้นปล่อยอิสระไปเนาะ
จ่ายก่อนเดี๋ยวกำลังถ่ายทำวิดีโออยู่
ครับ
เพราะว่าเสียเวลาในการจ่ายเงินมันก็นานแล้วร้อยยี่สิบจบก่อนใครมีเอามาเอากับผมเอง
ครับ ครับ
อ่านี่คือการ นะครับ นี่คือการตัดแบบ แบบว่าเรารวบผมด้านบนไว้เอาเบอร์สองรวมไป
ครับ
แล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนเบอร์สองนี่มาตัด
อ่าช่างใหญ่ตัดดูง่ายมากเลยนะครับ
ดูง่ายมากไหม
แต่ถ้ามือใหม่ๆนี่จะมีวิธีการยังไงจะบอกเขา
มือใหม่ มือใหม่นี่มีวิธีการคือหนึ่งฟันเนี่ยมันเรามีฟันรอง
เราต้องเอามือจับเอาไว้ด้วยใช่ไหมนิดนึง
เราต้องเอานิ้วมือแนบกับฟันปัตเตอร์เลียน
อ่าครับกันหลุดนะครับกันหลุดตรงนี้
แล้วเอาเอาเอาฟันเอาฟันเข้าไปปึ๊บ
ครับ
แล้วก็กันฟันมันจะหลุดแล้วก็เอามือแนบไว้
ใช่ ใช่ครับ
แนบไว้เราก็ไถเลย
อันนี้เป็นหลักการนะครับเป็นหลักการที่ช่วยสำหรับมือใหม่นะครับ
ถ้าไม่งั้นฟันมันหลุดถ้าไม่งั้นฟันมันหลุดออก
หัวจะแหว่งนะครับผม
จะแหว่งอันนี้ไม่แหว่งแน่นอน
ไม่แหว่งแน่นอนอ่าเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วตอนนี้
เราหันให้ดูหันให้ดูปึ๊บ ทีนี้เราหันให้ดูด้านนี้เรียบร้อยก็ไถมาด้านหลังหู
ด้านนี้เรียบร้อยแล้ว ครับ ครับ
หลังหูเราก็ไถแบบนี้
เงยนิดหน่อยนะครับเงยนิดหน่อย
อืม
อ่า
นิดหน่อย
ไถขึ้นไปแล้วก็เงยฟันขึ้น
โอ้ยพวกมันนี่ก็กวนชิบหายเลยตังค์แม่งไม่มีเลยวะ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ stop ไปต่อ
พักผ่อนพักก่อนพักก็ตอบไปก่อน
stop มาต่อ
เอานางมาตัดรูปคือออกทีวี
เขียวตรงไหนล่ะ
ร้อยเท่าไรนะ
ร้อยห้าสิบห้าบาท
ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยหกสิบไม่ได้เนี่ย
ดังโหลดให้ครึ่งกิโลได้หนึ่ง
รถนะแกจังเนี่ย
เสียงเหมือน เสียงแหบๆนักร้องเสียงแหบ
โอ้ ให้ร้อยหกสิบนี่
แสดงว่าช่วงเขาดาวเนี่ยใช้งานมากเนี่ย
มาถ่ายรูปตัดผมให้ยังจะให้ลอยหกสิบพอเองเป็นแฟนกัน
นักร้องเสียงแหบ
บ่ไหวอีกสิบบาท
นะ
จ้ะ
โอ้แกดีแดงโอ้
โอ้ยเจ้าเจ้าติ๊บให้มายืนไกลกับมึงนะเว้ย
โอ้ย เออมันเป็นยังไงเนาะ
ทางไทยเพิ่มอีกเลย
อืม
อ่ะลุยต่อเลยทีนี้เรา
เราลุยต่อนะครับลุยต่อ
อืม หลังจากเราตัดไปแล้วเรามาด้านหลังใบหู
ครับ ครับ
นะฮะทีนี้เราดูด้านหลังนะจะให้ดูด้านหลัง
อ่าดูด้านหลังนะครับดูด้านหลังอ่ามา
ให้ดูด้านหลังดูนะฮะวิธีการตัดด้านหลังเนี่ยหนึ่งเบอร์สองเราไม่ถอดนะ
ดูด้านหลัง ครับ ครับ
เรายังคาเบอร์สองอยู่ เราก็ตัดไปเพื่อที่เบอร์สองเป็นตัวควบคุมเขาเรียกว่ารองทรงเพื่อจะเก็บผมด้านบนออกนิดนึง
ครับ
เก็บอย่างนี้ดูนะฮะ
แต่ผมก็จะมีปัญหาอยู่ด้านบนเนี่ย
ด้านบนนี้เรารวบไว้ดีไม่ดี
คือเราไม่ต้องไปยุ่งเลยเนาะเราไม่ต้องไปยุ่งเลยนะครับ
ไม่ต้องไปยุ่งเลยครับเพราะเราเพราะเราเอายางรัดไว้แล้ว
ครับโอเคเราก็ไถด้านล่างนี่ให้หมด
ครับ เราไถด้านล่างขึ้นไปตามที่เราต้องการ
แต่ตอนเก็บผมที่เรารัดเนี่ยสำคัญนะครับผม
ตรงนี้สำคัญตรงแบ่งผมหน่อย
สำคัญตอนแบ่งผมเราจะต้องแบ่งให้ถูกส่วน
แล้วก็การการที่เราไถเผินหน้าขึ้นไปนิดนึงเนี่ยเราจะไม่ให้ ให้ท้องปัตเตอร์เลียนเนี่ยไปติดหนัง
ครับ
แค่นั้นแหละเรากะไม่ให้มันติดหนังนะ
ครับ
ถ้ามันไปติดหนังมันจะสั้น
ใช่ครับ
เราก็เอาเผินขึ้นโดยที่ว่าเรา
เผินขึ้นมานิดนึง
นิดนึงอ่าอย่างนี้ครับนี่
<coughs>
ปึ๊บนี่เราดูวิธีการไถนะ
ครับ ระดับฝีมือนะครับตอนนี้ตัดมือเดียวเลยนะครับผม
อ่ามือเดียวแต่ว่าก็เราบังคับมือให้ได้แล้วก็เปลี่ยนทางมายืนตรงนี้
มือเดียวเลยนะครับ ครับเราต้องบังคับมือครับอ่าเปลี่ยนด้านมาด้านนี้
ดูนะฮะ อืม เราก็ใช้นิ้วมือเนี่ยไปแตะผมส่วนที่เหลือลงมาใส่ฟันปัตเตอร์เลียนนิดนึง
ครับ ครับ
แทนหวีเห็นไหมครับ
ครับ
นี่
อ่าแตะนิดนึง
ถ้าถ้าใครเลียนแบบได้ก็จะจะเป็นวิทยาทานอย่างดีเลย
ครับ
วิชานี้มันเป็นวิชาที่คนไม่ค่อยศึกษา
ครับ
แล้วก็เอาไปลองทำดู ถ้าลองทำดูแล้วมันก็จะเหมือนเหมือนผู้สูงอายุอะถ้าไม่ลองทำดูก็ไม่รู้ว่าหัวงอกมายังไงนะครับ
ใช่ครับ
หัวมันงอกมาเองมันครับ มันเป็นเอง
หัวมันงอกเองเนาะมันเป็นไปตามธรรมชาติ
ครับ อันนี้ผมดำ ผมดำยังไม่งอก
ครับ
อืม นี่คือวิธีทำ
ครับ
เห็นไหมฮะ
อืม
นี่คือวิธีทำดูนะ
ครับ
ถ้าใครเห็นแล้วจะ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 เข้าใจเลยว่า
ครับ
วิธีทำไม่ให้ปัตเตอร์เลียนติดหนัง
ครับ
ยกขึ้นธรรมดา
นี่แหละครับช่างอ้อนแห่งมหานครดงใหญ่เป็นวิทยาทานนะครับลองฝึกฝนดูนะครับ
ยกขึ้นธรรมดาอืม นี่ดูนะฮะเป็นวิทยาทานให้ลองดูฝึกง่ายทำง่าย
ทำตามดูครับ
อันยากๆผมไม่สอนนะฮะ
นะครับสอนง่ายๆเลยครับเนี่ยอาจารย์อ้อน
เพราะว่าปัตเตอร์เลียนเนี่ยมีทั้งหมดสี่เบอร์ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่
ครับ ครับ
ครับ
นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดคือการสอนที่วิธีที่ง่ายที่สุด
วิธีที่ง่ายที่สุด ไม่ไม่ต้องไปรอเรียนเป็นเดือนหกเดือนก็ไม่ต้องเรียน
ครับ
เปิด YouTube ดู
ครับ
แล้วก็เห็นใน
อ่าพิมพ์ว่า
งูดินประมูลสี
ช่างอ้อนพิมพ์ว่าช่างอ้อน
กันงาช่างรอ
อ่าช่างอ้อนกันงานช่างหล่อเนี่ย
อ่าเนี่ย
ช่างอ้อนแห่งมหานครดงใหญ่ก็โอเคแล้ว ครับ
เสร็จเลยทีนี้อึ๊บนะ เห็นไหมฮะทำง่ายๆนิดเดียวนี่ไม่ถึงสิบไม่ถึงหนึ่งนาทีก็จะมารอบหัวแล้ว
ครับ
ไอ้ที่ให้ยี่สิบคือโกนหนวดด้วย
ครับตอนนี้เจ็ดนาที
ครับนี่เห็นไหมฮะ
เจ็ดนาที
อ่า
ใช้เวลาไปเจ็ดนาทีแล้วนะครับทดเวลาบาดเจ็บเรียบร้อยแล้ว
ครับ ทดเวลาบาดเจ็บเรียบร้อย
ครับผมก็เจอภาวะแทรกซ้อนแล้ว
ภาวะแทรกซ้อนเรื่องจ่ายกระตังค่าปลา
ครับ ครับ <laughs> ใช่ภาวะแทรกซ้อนนั่นแหละเราตัดเวลาทดเวลาบาดเจ็บไปแล้วนะครับอ่าไม่มีปัญหาครับผมเนี่ย
ครับ ทดเวลาบาดเจ็บไม่มีปัญหาเดินกลับแล้วทีนี้อืดอืดดูแล้วเนี่ยสวยไม่สวยดูทรงผมเอาเองเนี่ย
ส่งครับ โอเค เริ่มสวยแล้วครับเริ่มสวยแล้ว
อืม อืม
นี่แหละครับจากคนไม่หล่อทำให้หล่อได้ครับ
ครับทีนี้เราก็เอา
มันเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งครับ
เอาอย่างนี้พอเราเดินมาอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวจะทำให้ดูก็เอาหวีมานิดนึง
อ่า เอาหวีมานะ
เอาหวีมาแต่งเก็บด้านข้างนิดนึง
เก็บรายละเอียดไป
ครับดูนะฮะนี่อย่างอย่างสมมติรายละเอียดอันที่มันชี้ๆอย่างเงี้ยเราก็เอาออกเห็นไหมฮะ
อ่านี่เก็บรายละเอียด ครับ ครับ
เอาออก
ครับอันนี้คือการเก็บรายละเอียดนะครับ
ครับคือว่าเส้นบางเส้นที่หวีรองมันไม่สามารถทำได้หวีรองไม่สามารถทำได้
ที่โผล่มานะ ครับ
ใช้หวีมาการจับหวีนะฮะดูนะฮะหนึ่งหัวแม่มือวางหลังมือหลังหวีสองเอานิ้วชี้วางบนฟันหวี
ครับ ครับ
สามนิ้วที่เหลือรองรับหวีด้านข้าง
ครับต้องลองเอาไว้หน่อยนึง
อันนี้คือวิธีจับที่ถูกต้อง
ครับ
ถ้าจับอย่างนี้ผิดนะฮะ
อ่าครับ
กำอย่างนี้ก็ผิด
ครับ
จับอย่างนี้ก็ผิดแต่วิธีที่ถูกคือหนึ่งเอาหัวแม่มือวางหลังหวี
ครับ ครับ
สองเอานิ้วชี้แนบด้านบน
โอเค
สามเอาสามนิ้วที่เหลือรองรับหวีด้านล่าง
อันนี้ก็จะสอนมาเลยใช่ไหมครับวิธีจับหวีนี่คือการอ่าจะสอน
มีเลยถ้าถ้าจับหวีไม่เป็นก็ตัดผมไม่เป็น
อ่าครับผมต้องจับ
สอนควบไปเลย
อ่าสอนควบไป
อ่าทีนี้เราดูนะฮะพอพอเราเห็นหวีแล้วอย่าไปคิดว่าหวีจับยากจับง่ายนะจับยาก
นี่แหละครับ ครับจับบางทีจับไม่อยู่มันก็จะเบี้ยว
จับไม่อยู่อ่ามันจะเบี้ยว
มันจะเบี้ยว
นี่เราดูวิธี
ทรงก็จะเบี้ยว
ปึ๊บ ปึ๊บอืม อืมเห็นไหมครับ ปึ๊บ ได้ทั้งหลายอย่างช่างอ้อนมันมีวิชาหลายอย่างอันนี้เก็บ
ครับ
เก็บ
เก็บรายละเอียดแล้วครับตอนนี้เราก็มาเก็บรายละเอียดให้เนียน
ครับ เห็นไหมครับเก็บรายละเอียดปึ๊บ
เอาความเนียนนะครับด้านข้างนะครับเก็บ
ด้านข้างก็เก็บอย่างนี้คือคนที่มาตัดนี้ลองให้สัมภาษณ์หน่อยครับ
เก็บ ครับ
อ้าวสัมภาษณ์หน่อย
มีความรู้สึกไงครับมาตัดกับช่างอ้อนนี่มีความรู้สึก
ครับก็แปดเก้าปีตัดตรงนี้ตลอด
มาตัดตรงนี้ตลอดมีความรู้สึกยังไงกันในช่าง
ครับ ก็พอใจครับ
พอใจเนาะ
ครับนอกเรื่องนอกราวบ้างอะไรบ้างก็
ที่ช่างเขาเพี้ยนนี่
ครับ
มีความรู้สึกยังไงที่เพี้ยนเพี้ยนนั่น
<laughs> ก็ได้ความรู้
สัมภาษณ์ไปเลยสัมภาษณ์
ได้
แปลกๆใหม่
ไปเลย
ความรู้สนุกสนานเนาะ
ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจ
สนุกสนานเออ
ๆแต่
ทำไปเลยแล้วดูดูทรงผมด้วยหล่อไหมนี่เอา
อืม
เยอะเลย
เอ๊ะเรานี่ลูกชายน้าป๋องหรือเปล่า
ครับผม
เออนั่นผมก็เขาเขาหน้า
สัมภาษณ์ไปเลยสัมสัมภาษณ์แขกไปเลย
ลูกชายน้าป๋องไปถ่ายน้าป๋องมาแล้วที่เห็ดกระถินพิมานก็อยู่ใน YouTube นี่มีอยู่ครับ
นั่นแหละนั่นแหละสัมภาษณ์ไปเลยครับ
อ่านี่
มีหน้าพวกที่เยอรมันส่งมาให้ดู
นั่นเห็นไหมครับถามเลยครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
อืม
เห็ดกระถินพิมานนี่แหละครับ
อันนี้นี่ตัวจริงครับ ตัวจริงครับ
นี่ นี่มันพ่อเรานี่
ลูกชายของ
มันเป็นทายาทเป็นทายาทเห็ดวิมานนะฮะ
ทาทายาทของเห็ดพิมานนะครับผม
ทีนี้เราดูด้านบน
นี่แหละนี่แหละคนคนหาวัตถุดิบเหรอครับเนี่ย
อ่านี่คนหาวัตถุดิบเห็ดกระถิน
นั่นแหละสัมภาษณ์ไปเลย
นี่ของครับนี่ของแท้
พิมานนะครับผมนี่ครับ
เขาถึงเรียกว่าลองทรงหัวเห็ดไง
ของแท้เลย อ๋อลองส่งหัวเห็ดกระถินพิมาน
นี่คือที่มาสรุปให้สรุปให้
โอ้นี่นะ
โอเค โอเค
เออ สรุปหัวเห็ดแล้วแต่ว่าเห็ดนี่เห็ดมีประโยชน์
หัวเห็ดหัวเห็ด เห็ดมีประโยชน์ครับเห็ดมีประโยชน์
อธิบายเรื่องเห็ดไปท่านอธิบายไป
เอาแล้วแล้วเรียบร้อยไปแล้วนะ
ทีนี้เรียบร้อยทีนี้ผมมาดูนะฮะมันเวลาที่ข้างบนเนี่ยเรา
นี่เรียบร้อย สิบนาที
เรา
ยี่สิบเก้าแล้วนะครับผม
เดี๋ยวเราจะเอายางออกก็ดูนะฮะ
อ่ายางออกมาครับแล้วผลจะเป็นยังไง
เรา เราตั้ง เดี๋ยวเราตั้งเก้าสิบองศา
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายมันนิดนึง
อ่า
เห็นไหมฮะ
โชะเลยนะโชะนั่นอ่าโชะ
ตัดโชะเลยทีนี้ก็เอายางออก
โอเคง่ายมากเลยนะครับ
อ่าง่ายไหมครับเสร็จแล้ว
ง่ายมากเลยครับ
ทีนี้เราก็ดูว่าจะซ้ายหรือขวาเหมือนเดิมหัวเห็ดเหมือนเดิมดูนะ
เราจะปัดแบบไหนอ่า
คอยดูนะมันจะเป็นหัวเห็ดเหมือนเดิมดูไหมครับวัยรุ่นไหมทีนี้
โอ้ย
อืมหัวเห็ดเหมือนเดิมนะ
อ้าวเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ ดูนะ
ถ้าเกิดฝั่งหนึ่งมันยาวกว่าหรืออะไรแล้วจะทำทรงหัวเห็ด
อ่านี่เขาเรียกว่า
หัวเห็ดมันจะแผ่ออกเนาะ
นี่คอยดูนะมันจะแผ่ออกแผ่ออกแผ่ออก
อ่าแผ่ออกนะ
ดูนะครับถ่ายดูด้านหลังด้านข้างมันจะเป็นหัวเห็ดดูนะฮะ
อ่าอ่าหัวเห็ดนะ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับทรงนี้น่ะทำง่าย
อ่าใช่นี้ก็เรียกทรงหัวเห็ด
ๆเห็นไหมครับ
อืม
ทีนี้หัวเห็ดนี่เราจะต้องตรวจสอบเห็ดว่าถ้าเกิดเห็ดไม่เสมอกันเราก็ใช้กรรไกรเล็มอีกหน่อยนึง
อืม ครับ
ตัวอย่างเช่น ดูนะเดี๋ยวทำให้ดู ปึ๊บ กรรไกรนี่เราใช้กรรไกรตัดกระดาษ
ครับ
ประหยัดที่สุดอันนี้ก็ไม่ถึงสิบบาท
อ่าประหยัดที่สุดอ่าโอเคอันนี้คือการแต่งแล้วนะครับตรงนี้แต่งแล้วนะครับ
อ่าดูนะฮะดูนะ
วิธีการแต่งแล้วนะครับ
อืม คมอืม
แต่ง
นี่เขาเรียกแต่งหัวเห็ด
อ่าแต่งหัวเห็ดมา
อืมปึ๊บนี่เห็นไหม
เราก็จะต้องทำให้ตรงเนาะ
อืมทำให้มันตรงให้มันเหมือนเห็ดอ่ะเหมือนดอกเห็ดบานใช่ไหม
ทำให้มันตรง อ่าเราเห็ดบาน
ใช่มันเป็นทรงของเขาอ่าชื่อทรงเขาเป็นอย่างนั้น
ทำให้ตรงให้ได้ ทรงหัวเห็ดทรงหัวเห็ด
อ่าด้านหลัง
อ่า
นี่เห็นไหมฮะ
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
อ่า ฮัลโหลนะฮะใช้กรรไกรตัดกระดาษนะ
ครับ ครับ
คมแต่ต้องตาหัวมาลาย
ครับคม ครับ ถ้าหัวอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหม
ผมแมวหัวอะไรไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้มันไม่คม
ไม่คมต้องหัวมาลาย
อันนี้คมจริงเล็กกระทัดรัดถูก
เหมือนช้อนที่ใช้ก็ต้องใช้ช้อนตาหัวมาลายเนาะอ่ามันจะดีกว่า
ใช่มันมันคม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 
มันก็มีหลายยี่ห้อแหละแต่ผมก็ใช้หัวม้าลายมันจะแพงกว่าอย่างอื่น
มีหลายยี่ห้อ
ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นมันเป็นสนิมใช่ไหม
แต่หัวคนลายไม่เกี่ยวนะ
มันก็ไม่เป็นสนิมแต่บางทีมันจะบางกว่าหรืออะไรเงี้ยมันจะมีคมมีอะไรเรา
หัวหัวคนลายไม่เกี่ยวนะ
มันจะบาด มันจะบาดปากเลยเนาะ
ใช่
นะ
ใช่เราไม่รู้หรอกอันนี้
นั่นหัวหัวคนลาย
เดี๋ยวจะเป็นการโฆษณาให้เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะดูนะหัวคนนี่นะดูนะ
เป็นการโฆษณาให้เขา ครับ
ทีนี้เรานี่ทรงหัวเห็ดเป็นอย่างนี้
ทรงหัวเห็ด
ทีนี้เราจะหวีได้สองอย่างหนึ่ง
ครับ
หวีเป็นเสยก็ได้
ครับ
ดูนะครับ
ครับ
ดูทรงตรงหน้าเลยครับหวีเสยก็ได้
ครับ
ปึ๊บ แล้วก็เทไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
ปึ๊บเห็นไหมครับ
ตรงนี้จะหนาไปหน่อยไหม
หนาก็ซอยใช้กรรไกรซอยธรรมดาดูนะฮะ
เนี่ยผมมองดูช่วงนี้จะหนานิดนึง
เพราะถ้าหนาเราจะมีกรรไกรตัวนี้
อืม ครับ อ่ากรรไกรตัวนี้ช่วยนะครับผมอ่าเนี่ยช่วงนี้สับออกหน่อยนึงโอเคด้านหน้าด้วยด้านหน้าด้วย
อ่า อ่า ครับนี่เห็นไหมฮะ
โอเคครับ
อันนี้ทรงเดียวกับเพชรสหรัฐหรือเปล่าครับเนี่ย
ใกล้เคียงครับใกล้เคียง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 
ใกล้เคียงเนาะ อันนี้รู้จักเพชรสหรัฐอีกเนาะช่างอ้อน
รู้ครับ
แต่อันนี้เพชรเพชรอะไรเนี่ย
เพชร
เพชรปลานชัย
เพชรสหรัฐรู้ไหมครับว่าเป็นลูกชายของชายเมืองสิงห์นะครับ
จริงหรือเปล่า
เอานี่
อาจริงครับเพชรสหรัฐ
เอาจริง
เอาออกสื่อได้ไหมครับอันนี้อย่าพูดไปนะ
ได้ครับได้ได้ลูกชายของชายเมืองสิงห์เพชรสหรัฐ
เอา
อย่าพูดไปนะ
เป็นดารา
คนลาวไม่ใช่นี่
คนลาวแต่ แต่เขาเป็นนักร้อง
เดี๋ยวผมจะลงสื่อนะลงสื่อได้ไหมอันนี้จริงไหม
ได้ได้ได้แต่แต่เราบอกว่าลูกชายเขา
เดี๋ยวต้องสืบอีกที
ไม่ไม่แน่ใจอ๋อเป็นลูกชายบุญธรรมอะไรก็ว่าไปเนาะเออลูกชายบุญธรรมนะครับผมเอา
เออลูกชายบุญธรรมเขา เออแฟนคลับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคโอเคโอเค
เออสืบอีกทีเนาะ
อ่า
ไม่ว่ากันครับผมนี่ต้องลงสื่อนะครับผม
ไม่ว่านะ ครับอืมนะเสร็จแล้วครับตอนนี้เหลือโกนหนวด
โอเค อ่าคนหนวดมา
กันเปลี่ยนใบมีดก่อนพักยก
ครับพักยกมาก่อน
เดี๋ยวมาดูกันที่เหลี่ยมโค้ง
จนจน
ครับ
นี่ไปถามป่า
เหลี่ยมโค้งการกันก็เหมือนเดิมแหละเปลี่ยนใบมีดทำใบมีดก็เหมือนเดิมแต่เราสอนไปแล้ว
อืม
แต่ทีนี้เรามาดูการกันเหลี่ยมโค้งนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่คือคือคือจอนแหลมนี่นะฮะ
อ่าการเหลี่ยมโค้งมา
จอนเขาจะเอาแหลมครึ่งหู
อันนี้เป็นกันแบบเพชรสหรัฐหรือเปล่าเพชรสหรัฐนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าไม่ใช่เบียร์สุกลวัฒน์นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่เพชรซาอุนะ
อ่า อ่าอ่าคนละอย่างคนละอย่างกันอ่าคนละอย่างกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละอย่างกันครับ ดาราเขาหล่ออยู่แล้วเพชรสหรัฐเขาหล่ออยู่แล้ว
ดาราก็ลอย เพชรสหรัฐ
อืม เขาเป็นนักร้องดัง นักจัดรายการดีเจดัง
ใช่
อืมเราต้องเข้าใจอย่างนั้นว่าถูกต้องแล้วครับ แฟนคลับ ได้เลยครับได้เลย
เอาเลยเอาเลยเอาไปเลย
อืมทีนี้เรากันมาทั้งหลัง เราก็มาดูด้านหลังใช้เวลาต่อจากการกันนะฮะ
ครับ
เราก็กันให้สวย
นี่กันด้านหลังนะวิธีกันบอกวิธีหน่อย
อืม วิธีกันคือหนึ่งคว่ำมีดลง
ความมีดลงนะครับผม
คว่ำมีดลงใช้ปลายมีดไปกึบตามรอยที่เราเอาปัตเตอร์เนี่ย
ใช้เฉพาะช่วงส่วนปลายมีดนะครับไม่ใช่ช่วงกลางนะครับช่วงปลาย
ได้ ไม่ ได้ได้กลางก็ได้
กลางก็ได้นะกลางแล้วก็หัวปลายหัวจิกลงไป
ครับอันนี้อ่า ครับจิกอย่างนี้แต่
แต่วิธีจิกนี่ใช้
เราต้อง
แรงขนาดไหน
เราใช้แรงสัมผัสโดยการลากผ่านหนังเบาๆ
อ่า เอาเบาๆนะครับเบาๆนะครับอย่าแรงนะ
ไม่ให้เลื่อนไปทางซ้ายไม่ให้เลื่อนไปทางขวาถ้าเลื่อนซ้ายเลื่อนขวามีดจะบาด
ครับ ครับมันจะบาด
เพราะคมมีดนี่ถ้าเลื่อนตรงๆนี้จะไม่บาดมันจะขาดแต่ขนเท่านั้น
ครับ ถ้าเฉือนข้างแล้วจะบาดนะครับ
ถ้าเฉียงข้างจะบาดต้องจำแค่นั้น
นี่แหละที่ผมไม่ตัดผมเพราะข้อนี้แหละผมกลัว
อืม อ่าทีนี้เราก็มาดูทางนี้พลิกดูนะฮะเมื่อกี้มีดอยู่ลักษณะนี้เราจะเปลี่ยนมาทางซ้าย
นะครับ ครับ ครับ
พลิกมีดแล้วกลับมีดลงแล้วหงายมือขึ้น
อ่าครับต้องหงายด้านนี้นะครับ
หงายมือขึ้นหงายมือขึ้นแล้วเราก็ดึงเบาๆโดยใช้แรงสัมผัสจาก
ครับ
นิ้วมือทางบนนี้ดึงหนังไว้
ครับ
เราก็จะโกนได้สะดวกคือด้านหลังฝั่งซ้ายเนี่ยจะโกนยากที่สุด คือตอนอยู่ฝั่งขวาเราจะจับมีดแบบนี้
ครับ
พอเรามาฝั่งซ้ายเราหงายลงเราคว่ำมีดลง
ครับ
มันจะโกนง่ายขึ้น
ครับ
แค่นั้นเองครับนอกนั้นก็เหมือนเดิมทุกประการ
นี่ก็
เฉพาะคว่ำใบมีดจะใช้เฉพาะด้านหลังข้างซ้าย
จบนะครับจบ ครับเมื่อกี้ก็จบตรงนี้จบ
จบอืมมันก็จบวิธีการ
จบ จบจบละ
จบเลย
สิบหกนาทีแล้วนะครับ
ครับทีนี้เราก็มากันด้านนี้ก็เหมือนเดิมหงายมีดทั้งด้านซ้ายเนี่ยเราจะ
ใช้เวลาสิบหกนาที อืม
เราจะโกนอย่างนี้ไม่ได้เราต้องหงายมีดแล้วพลิกกลับ
ครับครับ
พลิกกลับอืมพลิกกลับ
ครับ
พลิกกลับเราก็ทำเหลี่ยมโค้งเหลี่ยมโค้งเราก็ทำอย่างนี้
ครับ
ปึ๊บนี่เห็นไหมฮะเราก็ทำจอนแหลมดูนะฮะจอนมันจะแหลม
ครับ มันจะแรง
ไอ้ความแหลมของจอนนี่ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางใบหูหรือใต้ติ่งหูแล้วแต่เราจะกะเอา
ครับ ครับ
แล้วแต่เราจะกะเอา
ครับ
ถ้าเรากะได้ขนาดไหนก็เอาแหลมแค่ครึ่งนี้ก็ได้ตรงนี้ก็กันลงมามันก็เป็น
ครับ
จอนแหลมหัวเห็ดอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
ครับตอนแหลมหัวเห็ดเนาะ
ถ้าภาษาฝรั่งเขาเรียกอ่าวเปอร์เซียหรืออะไรก็ไม่รู้รู้ว่าแหลม
อ่า
บังกลาเทศอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ครับอ๋ออันนี้ได้ความรู้อีกหลายหลากหลายนะครับ
อืมได้ความรู้อีก อันนี้ถ้าถ้าพูดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า education
อืม
education นี่คือการศึกษาตลอดชีวิตแปลเป็นไทยให้คือหมายความว่าถ้าพูดไอ
อืม การศึกษาไม่มีวันจบนะครับ
ไม่มีวันจบ edu
เราจะต้องเรียนไปเรื่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆเมื่อมีลมหายใจ
จะ จะ ครับ
ชีวิตก็จะต้องก้าวเดินต่อไปครับการเรียนรู้ก็จะมีต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับ education ภาษาอังกฤษเรียก
มีต่อไปเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้นแล้วครับ
ทีนี้เราก็มาดูโกนหนวด
อ่าจากสิ่งที่เราไม่รู้เราก็จะรู้ไปเรื่อยๆนะครับ
ดูไปเรื่อยๆถ้าสน
เมื่อจบปริญญา
ไม่ใช่ไม่ได้
คือจุดสูงสุด <laughs> จบปริญญาคือจุดสูงสุดของชีวิตแหละครับผม
ทีนี้อุปกรณ์ที่ใช้ในการโกนเราไม่โฆษณาหรอกแต่เราใช้ว่า
ครับ
ลักษณะโฟมมันจะเป็นอย่างนี้
อ่าครับใช้โฟมนะเราใช้โฟมนะเนี่ย
อย่างนี้อย่างที่เราเห็น เราไม่ต้องใช้สบู่
ครับ
ทาคนที่สะอาดหนวดเขาสะอาด
ครับ
จมูกเขาหายใจมันสะอาดเราจะไปใช้สบู่มันเหม็น
ครับ ใช่ครับ
ใช้โฟมเท่านั้น
ครับ
ดูนะฮะนี่ ทำอย่างนี้ทาให้เบาๆเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าที่ว่ามันเป็นตัวเช็ดหนวดเอามาวางไว้เช็ดหนวดมันจะดูสกปรกไม่ต้องถ่าย
อืม อ่ามันจะสกปรกนะ
อืม ทีนี้เราก็มาดูการโกนหนวดกดดึงดึงมีดลง อืม
อ่าต้องดึงมีดลงนะครับ
จะดึงมีดลงด้านหนวดนะหนวดนะดึงมีดลง
ครับ ครับ
หนวดนี่จะดึงมีดลงแล้วแตะปลายจมูกไว้ มันจะถ้าอันไหนมันเกินเราก็เอามือเช็ดออก
ครับ
นะครับดูนะฮะเดี๋ยวทำให้ เพราะว่าเราโกนหนวดด้วยเราใช้เวลามากอยู่ตรงนี้
ครับ
เวลาตัดผมเราใช้ไม่มากหรอก ครับนี่ นี่ดูนะฮะ
ตอนนี้ที่นานเพราะเราใช้เวลาสอนนะครับใช้เวลาสอน
เราโกนหนวด ใช้เวลาสอนมากโกนหนวด
ใช้เวลาสอนถ้าตัดจริงๆจะเวลาไม่ถึงขนาดนี้ครับนี่ใช้
สิบห้านาทีเสร็จแล้วครับ
คราวนี้สิบแปดสี่สิบสี่แล้ว
อืม
ก็ใช้เวลาสอนจะเสียเวลานิดนึงในการบอกให้
นี่ เสียเวลานิดนึงแถมพักยกอีก
ให้น้องๆเพื่อนๆที่สนใจมาดูนะครับมาดูวิธีการ
อืม อืมดูวิธีการ
ของช่างอ้อนแห่งมหานครดงใหญ่เป็นวิทยาทานนะครับ
อืมอืม
ใครสนใจจะสอบถามจะอะไรก็ทักทายกันมานะครับทักทายมา
ถัดมา เฟซของงูดินประมูลสีนั่นแหละอืม
ครับทักทายมา
อืม
แล้วก็อย่าลืมเพลงแอบรักแอบไลค์นะครับ
ช่วย เออแอบไลค์แอบไลค์ช่วยแชร์ต่อให้ด้วยบอก
แอบรักแอบไลค์ ช่วยแชร์ต่อให้ด้วยแอบรักแอบไลค์
บอกเขา แชร์ให้ด้วยอันนี้ไม่ใช่โฆษณาแต่ว่าทำมานานแล้ว
ครับ ทำมานานแล้วครับตอนนี้
ครับอืม
อย่าลืมติดตามกันนะครับงูดินมิวสิกนะครับใน YouTube นะครับ
อืม อืม ต้องเสริมไปอืม
โอเคครับหล่อหล่อมากเลยครับนี่จบ
อืม อืม
นี่คือจบแล้วนะครับตรงนี้จบแล้วครับเนียนเลยครับเนียน
นี่จบ จบแล้วครับจบแล้วตอนนี้กันหน้าเนี่ย ดูนะ กันหน้าให้ สวยเลยหล่อเลย
ครับ
หน้าตาคนตัดก็หล่อสัมภาษณ์คนตัดก็ดี
ครับ
แฟนคนตัดก็สวยเป็นหลานของตาออนอีก
อืม ครับ
หน้าตาดีเป็นครูด้วยว่ะ
ครับ
นี่วิธีโกนด้านข้างด้านนี้ดูนะฮะลากมีดทางหน้า
ครับ
เขาเรียกการลากมีดด้านหน้าเนี่ยคือเราจะผลักมีดไปอย่างนี้คือเบาที่สุด
ครับ ครับโอเค
เอาเบาที่สุด
ครับ
เบาที่สุด
อืม
ถ้าเราเอาไปใช้ก็ลองเอาไปทำดู
ครับ
เบาที่สุดเบาที่สุด
ครับ
คางนี่ก็โกนได้ลากมีดด้านหน้าอันนี้
ครับ
อันนี้ลากมีดเข้าหาตัว อึบ อึบ อึบนี่
ตอนนี้นานมากเลยนะครับยี่สิบนาทียี่สิบสามแล้วนะครับ
ครับโอเคครับเสร็จแล้วครับละเอียดมากตรงนี้ต้องทำจนแขกพอใจ
ละเอียดมากเลยครับละเอียดมาก ครับผม
อืม อืม
โอเคท
อืม
ีนี้
อ่าโอเคครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับขอบคุณมากครับช่างอ้อนแห่งมหานครดงใหญ่นะครับ
ครับสวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ
หรือช่างกันงาช่างหล่อนะครับผมครับเยี่ยมมาก
ครับเอา
ขอบคุณอ่า
สลัดผ้าคลุมออกแล้วก็หวีให้เขาเข่าทรง
ขอบคุณ นายแบบด้วยนะครับนายแบบด้วยนายแบบด้วยชื่ออ่า
ครับชื่ออะไรทำในแบบชื่ออะไร
ครับ ผมเด่นครับ
อ่าเด่นชัยเด่นชัยทงใหญ่
เด่น เด่นชัยปานงูเหลือมนะครับผมนี่ครับ
เออเอารู้อีก
คนที่
ร้านผมเองใช่ไหม
คนที่ไปหาเห็ดกระถินพิมานเลยครับนี่แหละครับนี่แหละครับ โอเคขอบคุณมากครับผม
อ่าขอบคุณครับไป
แล้วก็คือหนึ่งสินค้าตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
Gillette London Bridge สีส้ม
สีส้มอ๋อจำง่ายๆคือสีส้มนะครับ
จากอเมริกาจำง่ายๆเลยครับ
ครับ
คุณภาพอันดับหนึ่ง
คุณภาพดีมากเลยเพราะว่าวัสดุที่เขาทำอ่ะ
ครับ
ใช้วัสดุที่เคลือบอย่างดีเลยนะครับผม
เขาเรียกเขาเรียกว่าเคลือบมาแล้วไม่มีการขึ้นสนิมไม่มี
ครับ
อ่า ไอ้ส่วนที่จะ
แล้วราคาร้อยใบนะครับร้อยใบ
ราคานี่คือ หนึ่งร้อยใบ
ร้อยสามสิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาทไม่แพงนะครับผมไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ
ไม่แพงครับ